ไปกัน let's go ไปกันต่อ
สถานีต่อไป
สะ
สถานี
อโนดาตใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ชื่ออโนอะไรนะ
สะอโนดาต
โอเค มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
สะอโนดาตคือ ชื่อ อีกชื่อหนึ่งใน
ในอะไรคะ
ป่าหิมพานต์นะครับ
จริงหรือเปล่า
เป็น สระที่ พบได้เฉพาะ เขาพระสุเมรุนะครับ
อ๋อ
มนุษย์ ไม่สามารถย่างกายเข้าไปได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะคลิปเรา นอกจากจะได้ดู วิวทิวทัศน์สวยๆแล้วยังได้ความรู้ด้วยนะ
เพราะว่า
ยังมีสาระ สะอโนดาต
เป็น สถานที่ สำหรับผู้ผู้มีกายทิพย์ครับ
โอเค พี่เป็นคนหนึ่งที่ก่อนมาก็ศึกษาข้อมูลมาน้อยมากๆเลยค่ะ รวมถึง ระยะทางด้วยไม่รู้ว่าอีกกี่กิโลนะคะคิดว่าจะถึงแล้วจะถึงแล้วตลอดก็ไม่ถึงสักทีนะคะ ในนี้ไม่มีสัญญาณมือถือเลย จับ จี พี เอส ก็ไม่ได้ เราก็จะ อาศัยดูตามป้ายไปเรื่อยๆ
เฮ้ยตัวช่องนี้สวย รู้ปะ รู้ไหม
อุ้ยมีดอกไม้แปลกๆอีกแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน ทำไม ดอกไม้ถึง มาขึ้นตามมอสได้คะ แปลกไหมคะ อ๋อมันตกลงมาปะโถ สรุปมีคนมาเลี้ยงนะคะ เราก็นึกว่าแปลกนะคะไม่ใช่ค่ะ
ไปเถอะ
มีคนมาเลี้ยง โอ้ย
เราโดน
เราโดนแกงนะคะ
แกล้งอีกแล้ว
โดนแกงนะคะทุกคน
เขาว่าไอ้ดอกไม้ใหญ่ๆอ่ะมันร่วงมาจากข้างบน
เออแล้วมีคนมาเลี้ยงใช่ไหมทุกคน
แล้วคนก็มาเรียง
โดนแกงนะคะ ตอนนี้เรายังคงเป็นปริศนาอยู่เลยนะคะว่าดอกไม้ไปอยู่ตรงนั้นได้ไง ตกลงมันคือ ธรรมชาติของมันหรือมีคนมาเลี้ยงนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยว ลงไปว่าจะไป search Google ดูนะตรงนี้ search ไม่ได้นะคะ ไม่มีสัญญาณเลยนะคะ โอ้โห ต้นไม้แปลกๆเยอะเลยอะ ดูสิคะ เอาเป็นว่าแบบ เสน่ห์ของภูกระดึงคืออะไรนะคะ มันสวยเหมือนมีคนมาจัดสวนนะคะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ย คือแบบ มันไม่เหมือนคนจัดอะมันคือธรรมชาติที่จัดให้แล้วมันเป็นสวนสวยๆให้เราดูอะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่มีขยะเลยนะคะที่นี่ ดีมากๆ แสดงว่า นักท่องเที่ยวทุกคนแบบมีจิตสำนึกในการ เอ่อช่วยเหลือ
เขาเรียกว่า
ทำความสะอาด
อนุรักษ์ป่านะครับ
ใช่
ถ้า
คือไม่มีขยะเลยนะคะ
ถ้าอยากให้ป่าอุดมสมบูรณ์กว่านี้นะครับ ผมว่า ขึ้นมา ภูกระดึงเนี่ยครับต้อง
โอ้ ดูนี่สิ
ปลูกป่าคนละต้นนะครับ
ดูสิคะ เหมือนเหมือนสวน บ้านแล้วสวนแฟร์ไหมคะ แต่อันนี้คือธรรมชาติเป็นคนจัดนะ ไม่มีคนจัดนะคะ เนี่ยแหละเสน่ห์ภูกระดึง
เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าปลูกป่าในใจคนนะครับ
เออ
ถ้าเราอยากให้ธรรมชาติ
ไม่มี
อยู่กับเรา
อ่าแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เขาบอกว่าห้ามเข้าหลัง
บ่ายสามแล้วไปเถอะ
ช้างป่ากำลังออกหากิน
ไป ได้เวลากลับแล้ว
บ๊ายบาย น้ำตกถ้ำใหญ่
บ๊ายบา
ไว้มาเที่ยวอีก
ย
See you again next time.
นี่เราจะเดินไป ศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราต้องออก จากพื้นที่นี้ โดยด่วนนะครับเป็นเขตอันตราย
อ่าแล้วนี่กี่โมงนะคะเนี่ย
ตอนนี้ บ่ายสามสามสิบสองนาทีครับ
โอ้โห เวลาช้างป่ากำลังออกหากินเลยนะคะ ถึงว่าไม่มีใครอยู่เลยค่ะ มีแต่เราสองคน
คนอื่นเขาไปหมดแล้ว
ค่ะ
คนอื่นเขา
ไปเที่ยวกันหมดแล้วค่ะ
เขาตื่นตั้งแต่ตีห้าครับ
น่าจะเหลือเราสองคนแล้วค่ะ
เรานี่ยังชิวอยู่
ดีค่ะ จะได้ โอ้โห เหมือนแบบเหมาลานค่ะ เที่ยวแบบเหมาลานเพราะไม่มีคนอยู่เลย หินตะปุ่มตะป่ำนะคะ แบบที่เรา ไม่เคยเห็นข้างล่าง โอ้โห เป็นลานอะไรเนี่ย ต้นสนนะคะ คนไม่สนแต่ต้นสนค่ะ โอ้โห สวยงามพระรามเก้า เออ
ทริปนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โหดมันฮาดีค่ะ มีทุกอารมณ์หลากหลายอารมณ์ค่ะ
โหดมันฮา
ใช่ มีล้านล้านความรู้สึก
แล้วอีกร้านหนึ่งไปไหน
หิวเหนื่อย ง่วง ครบเลย กลัวทากอะไรเงี้ย แล้วก็ความรู้สึกประทับใจค่ะ
<laughs>
ที่แบบก็รู้สึกว่า คุ้มนะคะ กับการที่ พยายาม ขึ้นมาที่นี่ ขึ้นมาเหอะ เอาจริง ทนเหนื่อยแป๊บเดียวค่ะ หกเจ็ดชั่วโมงแล้วมาเห็นอะไรแบบนี้ข้างบนมันก็คุ้มอยู่นะ
นี่คือน้ำตกที่เราไปมาทั้งหมดครับ
อ่ะ
เนี่ยตัวสะอโนดาตสี่กิโล
ไปไป ไปทางนู้นอ่ะไป
สี่กิโลนะ ตัวมันบ่ายสามแล้ว
ก็ไปนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผาหล่มสักต่อมันทางเดียวกัน ดูดิ
เขาไม่ให้เดินบ่ายสามนะ
ไม่ไม่อันนั้นคือในป่า อันนี้เดินได้
ฮะ
เดินตรงเนี้ยได้
ไม่ได้
ได้ ที่ไม่ให้เดินน่ะในป่า ตรงเนี้ยเดินได้ ผาหล่มสักเนี่ย กับสระอโนดาต
ไม่ใช่คือพื้นที่เนี้ยช้างป่าหากิน
ไม่ใช่ อันนั้นมันในป่าที่เขาห้ามเข้าอ่ะ อันนี้เดินไปได้ ทะลุได้ ทะลุไปผาหล่มสักได้ ไปได้ตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ เขาห้ามไม่ให้เข้าน้ำตก ไม่ให้เข้าป่าเฉยๆ ตรงเนี้ยเดินได้
ใช่เหรอ
ใช่ เพราะตรงนี้เป็นทางเดินคน
มันไม่ใช่
เขาไม่ห้าม แล้วตัวเห็นป้ายห้ามที่ไหนล่ะ
ป้ายห้ามมันอยู่ข้างๆมันอยู่พื้นที่ราบ
ตรงไหน
ช้างมันออกมาหากิน
ไม่มี ไม่ เขาเป็นป้ายห้ามเฉพาะทางเข้ากับทางออกน้ำตก
อ๋อ
เออ ตรงนี้ไม่ห้าม เพราะว่าเขาดูในแผนที่แล้วเป็นทางเดินให้ไป นู่นผาหล่มสัก ไม่งั้นตัวต้องอ้อมไปที่ศูนย์นักท่องเที่ยวแล้วอ้อมกลับมาอีกนะ
อ๋อ ผาลมสักอีกเจ็ดกิโลถ้ำตกสอเหนือผาเหยียบเมฆ
เออ
สะอโนดาต ก็คือไปทางนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ อ่ะ โอ้ร้อน และแล้วเราก็ออกมาเจอแดดอีกครั้ง นี่บ่ายสามแดด แดดบ่ายสามนะคะ แดดบ่ายสามทุกคน เราคงไม่ดำไปมากกว่านี้แล้วนะคะ ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว คืออยู่ภูกระดึงนี่สี่ฤดูจริงๆนะคะ แบบว่าตอนเช้ามาก็ลมพัดแรงนะคะ ลมพัดแรงทำท่าเหมือนฝนจะตกอยู่ๆฟ้าก็ครึ้มนะคะ แบบว่าพอให้ตกใจนะคะ ว่าเออกูจะตกแล้วนะเนี่ยแล้วสักพักก็ไม่ตกนะคะ ลมพัด ลมพัดแม่ออกไป กลายเป็น โล่งๆ แล้วก็ ตอนนี้ก็แดดร้อนอีกแล้วเปรี้ยงๆเลยนะคะทุกคน
หืม
แต่ต้นไม้มันก็สวยดีนะ
ทำไมเขาถอดรองเท้ากันอ่ะ
อ้าวทำไมถึงถอดล่ะ
หรือว่า
แสดงว่าไปเจออะไรมาแน่
ข้างหน้าเป็นน้ำ
ๆอ๋อ
<laughs> ตัวข้างหน้าเป็นน้ำเราต้องเดินเข้าไป
นะคะเปรียบ เปรียบชีวิตเหมือนการเดินทางนะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าข้างหน้าจะเจออะไรนะ
รีวิวแบบพี่แอน
แต่เราสามารถถามคนที่มีประสบการณ์ได้นะคะใช่ไหมตัว
อ่ะ
ตกลงเขาถอดรองเท้าทำไมวะน่ะ
เขาถอดรองเท้าเพราะว่าเขาเดินลุยน้ำมานะครับ
เอาละสิเอาละสิ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
แมว
ไม่รู้อนาคตเลย
จุดหมายที่ไร้คำตอบ
รู้แค่ว่าจะไปสระอโนดาตค่ะแต่ไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนเฮ้ยอะไรปักวะเนี่ย ตัว
เออ
มีหญ้าปัก
น้ำเหรอ
อืม โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวดูดิ เดี๋ยวให้ดู หญ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ
ข้างในป่ะ
มันแมลงเลยอ่ะ
ก็เอามาจากข้างในป่ะ
เออ คือขนาดหญ้ายังดูแปลกตา
นี่ไงตัว เขาติดป้ายไว้
โอ้ my god
เห็นป่ะ
แต่ยังมีคนเดินมานะ เดี๋ยวลองดูก่อน
ใช่ แต่เขาบอกว่าห้ามเข้าหลังเวลาบ่ายสาม
อ่าแล้วทีนี้เราจะไปนู่นยังไง ต้องลองถามคนนั้นว่า เราจะมีวิธีการไปผาหล่มสักยังไง
อืม
เนี่ยเพราะว่า สระอโนดาตกับผาหล่มสักมันไปทางนู้น
เออ
ต้องลองถามเขาดูนะคะ
โอ้ สวยมาก
เจอหมดแล้วนะน้ำใส มาก
อ๋อมันถอดเล่นน้ำป่ะ ถอดรองเท้าเล่นน้ำป่ะ
น้ำใสน้ำตกซกเล็กต้มยำ
อ่าไม่ใช่ละ
อืม
เช่นตัว หึ มันมีแค่สองเส้นทาง
ต้องลองถามพี่เขาดูนะคะว่ายังไง พี่เขามีความคิดเห็นอย่างไร
อ๋อ
พี่คะ อันนี้หนูไปสระอโนดาตได้ใช่ไหมคะพี่
ได้อยู่ครับ
อ๋อมันเป็นเส้นทางเชื่อมไปนู่นใช่ไหมพอดีหนูจะไปผาหล่มสักอะค่ะพี่
คือตอนนี้เขาไม่ให้เขาเขาไม่ให้ผ่านจากผาสระอะไรนะสระอนุคาอะไรนะครับ
สระอโนดาตอ่ะ
อ๋อ
เขาให้ตัดเข้าไปทางผาเหยียบเมฆ
เขาไม่ให้ตรงไปฝั่งนู้นแต่ว่า มันมีมีทางเลี่ยเลี่ยงไปอยู่ค่ะ
เพราะว่าเขาป้องกันช้างเขาว่าช้างจะลงมา
อ๋อหนูแล้วหนูจะมีวิธีไปสระอโนดาตยังไงได้บ้าง
อ๋อ
อ๋อก็ตรงไปเลยค่ะพอไปถึงสระอโนดาต
เอาได้ครับพอถึงสระอโนดาปุ๊บเขาจะไม่ให้ข้ามไปละ
เขาจะ
จะต้อง
อ๋อ
ไปอีกทางหนึ่ง
ตัดไปอีกทางหนึ่ง
แต่มันมีทางไปอยู่
อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นู่นใช่ไหมครับ
อ๋อก็คือมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ใช่ไหมคะโอ
มีมีค่ะ
อ๋อ
เคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เราจะให้ดูแผนที่ก็ได้นะ
อ๋อ
เอาเนี่ยเดี๋ยวนี้แผนที่
เออค่ะ
คือ
เราเดินไม่มีจุดหมายเลย
หนูเออหนูไม่ทราบเลย
อ๋อ
เออ
พอดีเขาไอ้เขาห้ามไปอีกทางหนึ่งอะ
คือตอนเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเราจะไปอ่ะตอนเนี้ยพี่พี่จะมาถึงอนุดานนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ตัดไปนี่อย่างเดียว
อ๋อผาเหยียบเมฆเลยเนาะ
อ๋อผาเหยียบเมฆ
จากนี่ไปพี่ไปไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
เขาไม่ให้ผ่าน
อ๋อน้ำตกสาวเหนือไปไม่
พี่ต้องตัดนี่
อ่า แล้ว
ได้
ใช่ใช่
ก็ไปผาแดง
แล้วก็ไปผาแดงแล้วอ้อมมา
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่แทน
ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูอยู่ตรงจุดไหนคะ
ก็อยู่กลางๆนี่ครับ
ประมาณนี้ อ๋อ ก็คืออีกนิดนึงจะถึงแล้ว
ครับ
อ๋อ โอเคได้ แล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่นี่เนาะ
มีมี
เห็น
โอเค
ค่ะ
ก็
ตัวถ่ายไปก็ได้ถ่ายรูปไป
ได้ได้
อย่าอย่าไปก็พอเฮ้ย
เออ
อย่าอย่าข้ามไปเพราะเขาบอกอยู่ห้าโมงถึง
เขามีป้ายอยู่
อ๋อ
อ๋อ
บ่าย
สาม
บ่ายเออ
สาม
โมงใช่
บ่ายสามหลังบ่าย
บ่ายสามถึง
ใช่
สาม
สิบเจ็ดโมงถ่ายไปไหมครับเพื่อได้เห็น
อ่าได้ มีมีมีโทรศัพท์ไหมขอถ่ายรูป ค่ะเดี๋ยว